The Truth เจาะลึกจริง
ธีรเศรษฐ์ก้าวไกล อ้างโพสต์ผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิดเสียชีวิตเป็นความไม่ตั้งใจโบยมือลั่นเอง จากกรณี 25 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาในโลกโซเชียลมีการแชร์ข่าวลือการเสียชีวิตของนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่กำลังรักษาอาการป่วยโรคโควิด -19 ที่โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนั้นทั้งนี้จากข่าวลือดังกล่าวสร้างความตกใจให้แก่คนในสังคมเป็นอย่างมากต่างออกมาแสดงความเสียใจโดยบางคนขาดการไตร่ตรองและติดตามข่าวสารที่เชื่อถือได้ดังกรณีนายธีรเศรษฐพัฒน์วราพงษ์รองเลขาธิการพรรคก้าวไกลที่ได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของผู้ว่าวีรศักดิ์ซึ่งก็ต่อมาพบว่า Facebook ของนายธีรเศรษฐ์มีการโพสต์ข้อความระบุข่าวปลอมอย่าเพิ่งเชื่อผู้ว่าสมุทรสาครเสียชีวิตจากโควิด -19 โดยนายธีรเศรษฐ์ชี้แจงว่ายืนยันความตั้งใจตั้งแต่แรกคือตนอยากจะโพสต์เตือนว่าอย่าไปเชื่อข่าวที่ผู้ว่าสมุทรสาครเสียชีวิตเพราะเป็นข่าวปลอมแต่ขณะที่กำลังจะเขียนแคปชั่นมือมันไปโดนปุ่มโพสต์ผ่านไปได้ไม่เกิน 30 วินาทีตนก็ได้ลบโพสต์ทันทีตนไม่ได้มีเจตนาอื่นใดที่ไม่ดี ขณะที่ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุลหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบทางเดินหายใจและวัณโรคภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook รายงานอาการของนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ติดเชื้อโควิด -19 โดยระบุว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขแต่ถ้ามันมากนักกำลังกายและพลังสมองคงจะแปรผกผันและถดถอยไปตามกาลเวลาแม้จะอ้างว่ายังสู้ก็ตามลืมเล่าไปเมื่อวานว่าคืนวันซืน1วันก่อนที่จะมาทำหัตถการพิเศษทางระบบการหายใจให้พ่อเมืองสาครลูกสาวคนเล็กถามด้วยความห่วงใยคนทำหรือคนถูกทำหัตถการว่าปีนี้อายุจะครบ5รอบเต็มแล้วพ่อทำหัตถการนี้ด้วยตัวเองไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ตอบไปว่านานมากจนจำไม่ได้แล้วแต่ยังกำกับการทำหัตถการนี้อย่างใกล้ชิดเพื่อฝึกฝนหมอปอดมาตลอด 30 ปีไม่เคยห่างเลยนะ อารมณ์รีบร้อนจึงลืมถามไปว่าเขาคิดอย่างไรถึงถามออกมาเช่นนั้น เมื่อวานหลังได้บรีฟและทบทวนแผนงานก่อนเริ่มงานให้ทีมแพทย์ทีมพยาบาลและทีมเจ้าหน้าที่ซึ่งจะเข้าช่วยทำหัตถการหลังเล่าเรื่องที่ลูกสาวเอ่ยปากทักให้ฟังทุกคนสีหน้าราบเรียบยอมรับโดยดุษณีไม่มีใครแสดงความเห็นการทำหัตถการเป็นไปโดยเรียบร้อยคนทำคิดเอาเองคนเดียวนะ คนช่วยใกล้ชิดดูตื่นเต้นและหล่นกันบ้างกว่าธรรมชาติที่เคยเป็นหลังทำได้แจ้งผลผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าเรียบร้อยดีมีเสียงนินทาจากลูกศิษย์คนสนิทมาเข้าหูคนสังขารร่วงโรยทำนองว่าก่อนทำหัตถการทุกคนที่เกี่ยวข้องเห็นพ้องกับที่ลูกสาวคนเล็กทักมาแต่หลังทำไม่กล้าถามขอฝากรอยช้ำใจนี้ไว้ก่อนรอประเมินผลการปฏิบัติงานรอบ6เดือนครั้งหน้าเถอะลูกน้องทั้งหลายรวมลูกสาวคนเล็กด้วยเขาครบรอบประเมินก่อนตั้งงบค่าใช้จ่ายรายเดือนส่วนตัวให้ใหม่รับรองมีลุ้นเหมือนบอลพรีเมียร์ลีก วันนี้ได้เข้าเยี่ยมพ่อเมืองสาครใกล้ชิดเป็นครั้งที่4ต่างกันที่ครั้งนี้แต่งตัวป้องกันลดระดับลงเพราะท่านตรวจไม่พบเชื้อโควิดในปอดแล้วและเป็นครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้บุตรีคนโตท่านได้มองเห็นภาพการเยี่ยมจากห้องกระจกด้านนอกในระหว่างที่เข้าเยี่ยมท่านนอนนิ่งโดยใช้เครื่องช่วยหายใจพร้อมยาทำให้สงบบนเตียงผู้ป่วยรับฟังการสนทนาเพียงฝ่ายเดียวเช่นครั้งก่อนเริ่มต้นจากการทักทายกันหลังห่างหายไปหลายวันแล้วจึงเล่าเรื่องที่ได้ติดตามให้ข้อมูลกับภรรยาและบุตรีท่านมาตลอดพร้อมกับแจ้งความคืบหน้าผลการตรวจรักษาของตัวท่านเองและแผนการดูแลรักษาต่อไปปิดท้ายด้วยความคืบหน้าเรื่องโรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยสาครที่ท่านเป็นห่วงเป็นนักเป็นหนาก่อนป่วยครั้งนี้ตอนนี้ขึ้นรูปได้กว่า 2,000 เตียงแล้วใช้งานไปแล้ว 1,500 เตียงและกำลังจัดสร้างให้จนเสร็จครบ 3,600 เตียงเพื่อให้เพียงพอกับผู้ป่วยหลักร้อยต่อวันจากการตรวจเชิงรุกในกลุ่มแรงงานข้ามชาติช่วงนี้เองที่เห็นคลื่นสมองที่มีเครื่องติดตามอยู่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมพร้อมน้ำตาเอ่อล้นที่หัวตาทั้งสองเสียดายว่าลืมแจ้งท่านถึงความห่วงใยที่หัวเรือใหญ่ของคณะรัฐมนตรีได้ฝากผ่านมาด้วย พร้อมกันนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครว่าแม้ท่านจะหายป่วยจากโรคโควิด -19 แล้วก็ตามแต่ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆโดยอาการของผู้ว่าล่าสุดสภาพหลังจากเจาะคอเมื่อวันที่ 23 มกราคมจากนั้นเมื่อวันที่ 24 มกราคมได้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูปอดและสมอง ต่อมาเมื่อวันที่ 25 มกราคมได้ดูดน้ำจากหลอดลมส่วนปลายเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ครั้งที่ 3 ผลไม่เจอเชื้อแล้วในทางทฤษฎีถือว่าจบแล้วไม่มีโควิด -19 ในตัวแล้ว จากการตรวจหาเซลล์จากน้ำในปอดเพื่อดูอาการอักเสบพบว่าการติดเชื้อในปอดดีขึ้นเพราะฉะนั้นยาปฏิชีวนะที่ให้ประมาณ1สัปดาห์ถือว่าได้ผลดีประกอบกับไม่มีไข้2วันถือว่าการติดเชื้อดีขึ้นการเจาะคอทำให้การดูแลทำได้ง่ายขึ้นขณะนี้เราต้องดูเรื่องการฟื้นฟูของปอดโดยให้ยาลดอาการอักเสบของปอดซึ่งเป็นคนละอย่างกับยาปฏิชีวนะทั้งนี้จะให้ควบคู่กับการให้ยาลดการสร้างพังผืดและต้องติดตามการฟื้นตัวของปอด ซึ่งสิ่งที่เป็นสัญญาณบอกเหตุว่าดีอีกอย่างคือระบบทางเดินอาหารกลับมาทำงานได้ดีแล้วตอนนี้ให้อาหารทางสายเข้าไปที่ลำไส้ได้แล้วโดยภาพรวมทางอ้อมสภาพของท่านคงที่แต่มีแนวโน้มว่ากำลังดีขึ้นรอเวลาอีกหลายวันรอการทำงานของปอดดูว่ายาที่ให้ไปทำงานแล้วเป็นอย่างไรศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าผลการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เห็นการอักเสบเป็นหย่อมๆในเนื้อปอดแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าปอดยังสามารถทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์บอกได้แค่ว่าเมื่อให้ยาลดอาการอักเสบและดูกระแสเลือดเช่นออกซิเจนเป็นอย่างไรคาร์บอนไดออกไซด์เป็นอย่างไรสรุปขณะนี้ไม่มีอะไรแย่ลงขณะนี้ทุกอย่างยังคงอยู่ยาก็เพิ่งให้ก็รอให้ทำงานและขอความร่วมมืออย่าเชื่อข่าวลือหรือโทรศัพท์ไปสอบถามครอบครัวผู้ว่าเพราะทำให้ตกใจหากมีอะไรให้โทรหาตนได้เลย
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย